S-Class มือ 2 ที่ราคาไม่ข้าม 2 ล้านเนี่ยผมว่าหายากแล้วนะครับ แล้วพอยิ่งขึ้นปีใหม่แล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าราคาก็ต้องเปลี่ยนไปตามกาลเวลา และอย่างคันนี้ก็ปรับราคาให้ถูกลงอีกนะครับ กับ Mercedes-Benz S560e AMG โฉม W222 Facelift ปี 2019 ครับ และที่ผมบอกว่า S-Class มันหายากยังไงนะครับ อย่างคันนี้เป็นรถ Plug-in Hybrid ครับ แล้วก็เป็น AMG ด้วยจะได้ชุด part AMG มาให้รอบคัน ออปชันหลาย ๆ อย่างที่บ่งบอกให้ S-Class มีความภูมิฐานขึ้นเนี่ยต้องบอกว่าทุกออปชันถูกใส่มาให้ในรถคันนี้แล้วครับ สภาพภายนอกเนี่ยถือว่าสวยมากร่องรอยตามการใช้งานเนี่ยแทบไม่ค่อยมีเลย เพราะคันนี้เลขไมล์อยู่แค่ 48,000 กิโลเมตรนะครับ และเทียบกับตัวรถที่ราคาไม่ถึง 2 ล้านเนี่ยผมว่าหาไม่ง่ายเลยนะครับที่จะได้แบบนี้ อย่างไฟหน้าคันนี้นะครับจะได้เป็น multi-beam ตัวท็อปเลย กล้องรอบคันมีมาให้นะครับเซ็นเซอร์รอบคันก็มีมาให้เช่นกัน แล้วก็นี่เอกลักษณ์ดาวลอยก็อยู่ในรถ S-Class คันนี้ครับคำว่า S-Class นะครับช่วงล่างต้องเป็น Airmatic นะครับช่วงล่างอย่างถุงลม เพราะว่าเป็นช่วงล่างที่นั่งสบายนะครับล้อ AMG Multi Spoke Caliper Brake สีเทาแบบนี้มีมาให้ แล้วก็ประตูดูด Soft Close นะครับถูกใส่มาแน่นอนครับ สภาพภายในเนี่ยดูใหม่มาก ไม่ว่าจะเป็นเบาะคู่หน้านะครับหรือเบาะด้านหลังอยู่ในสภาพที่สวยตึงมาก แล้วก็คันนี้เขาจะติดฟิล์ม protect กันรอยมาให้ทั้งหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าจอ หรือว่าตัว black piano ต่างๆ ที่อยู่ภายในนะครับพละกำลังของเครื่องยนต์เนี่ยสูงมากเครื่องยนต์บวกมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยรีดแรงม้าได้สูงถึง 470 ตัวเลยครับรุ่นนี้ขึ้นชื่อว่าเป็น Facelift แล้วนะครับหน้าตาพวงมาลัยแบบใหม่นะครับมี touchpad ที่ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ฝั่งซ้ายก็จะ control ตัวหน้าจอ display ตรงกลางได้ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นการ control ที่ตัวหน้าไมล์นะครับ รูปแบบตัวไมล์กับหน้าจอถ้าสังเกตกันนะ พอเป็นรุ่น Facelift แล้วเนี่ย มันจะเป็นขนาดยาวแบบใหม่สีสดใสกว่าเดิมแน่นอน รวมไปถึงฟังก์ชันอย่าง Adaptive Cruise Control Speed Limit นะครับ ด้านหลังมี Paddle Shift แล้วก็ที่พวงมาลัยเนี่ยจะสามารถปรับไฟฟ้าได้ 4 ทิศทางนะครับ ซึ่งระบบไฟต่างๆนะ เราตรวจเช็คมาหมดแล้ว รถอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานแน่นอนครับ เครื่องเสียงอย่าง Burmester นะครับมีมาให้หลังคานะครับ Panoramic Sunroof เปิดปิดไฟฟ้า step แรกเป็นการเปิดม่านก่อน แล้วก็ step ที่ 2 สามารถเปิดหลังคาได้ ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto หมดแล้ว รวมไปถึงโหมดอย่างตัว Hybrid นะครับ เวลาเรากดที่ปุ่มตัวนี้ที่เป็นรูปแบตเตอรี่นะครับ เราจะสามารถเลือกโหมดได้เลย ว่าเราอยากขับเป็นแบบ Hybrid หรือ Electric 100%แบบนี้ครับ รวมไปถึงฟังก์ชันอย่างตัวชาร์จนะครับ ขับไปชาร์จไปตัวนี้ก็สามารถทำได้ ตัวแบตเตอรี่เขาเนี่ยจะสามารถชาร์จด้วยตัวเองได้ หรือเสียบปลั๊กชาร์จ จากชุดชาร์จที่เขาแถมมากับตัวรถเนี่ยก็เสียบกับไฟบ้าน 3 ตราได้เลยครับ ตัวเบาะนะเป็นเบาะที่นั่งสบายมากครับ เพราะว่า S-Class เขาออกแบบมาให้นั่งสบายทุกที่นั่งอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะขับเองหรือว่าจะนั่งด้านหลังนะครับ ผม confirm ว่านั่งสบายแน่นอน แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเขาสามารถเป่าเย็นแล้วก็อุ่นร้อนเพิ่มได้ ปรับไฟฟ้าพร้อม Memory Seat ได้ทั้งหมด 3 ตำแหน่งนะครับผม แล้วก็นี่เขาจะมีปุ่ม lifting รถขึ้นมาได้ระดับหนึ่งด้วยนะ จะมีปุ่มจากฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับ และตอนนี้ผมอยู่ในตำแหน่งที่นั่งที่นั่งสบายที่สุดแล้วของรถคันนี้นะครับ ตำแหน่งนี้จะสามารถปรับเอนนอนได้เลยจากแผงข้างประตูตรงนี้ รวมไปถึงเป่าเย็นอุ่นร้อนนะครับ แอร์เนี่ยไม่ต้องกังวลเลย มีทั้งตรงกลางแล้วก็ที่เสา B นะครับ มีฟังก์ชันแอร์ให้หมด หน้าจอนะครับก็สามารถเปิดใช้งานได้นะครับ มันจะเป็นหน้าจอที่เชื่อมกับตัวหน้าจอด้านหน้าได้เลยนะ ซึ่งคันนี้ต้องบอกว่าออปชันรีโมท2ตัวมีครบนะครับ แล้วก็หูฟัง 2 ตัวมีครบนะครับ ก็เปิดจากตรงนี้ได้เลย และด้านท้ายนะครับ ฝาท้ายเขาจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าที่รองรับระบบ Hand Free Access ด้วยสำหรับคันนี้นะครับ Match Car เราขายอยู่แค่ 1,990,000 บาท ซึ่งผมมั่นใจว่าเป็นราคาที่ถูกที่สุดในตลาดแน่นอน พี่ๆลองไปเช็คดูได้นะครับ ว่าถูกจริงไหมกับเลขไมล์แค่ 48,000 กิโลเมตรเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยกับคันนี้ ถ้าเกิดใครมีรถอยากจะ turn นะครับสามารถส่งรูปมาประเมินราคาเบื้องต้นในช่องทางการติดต่อที่ผมทิ้งไว้ที่ล่างหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าอยากมาเห็นคันจริงนะครับรถจอดอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกครับตลิ่งชันบางแคนะครับใกล้ๆกับสมาคมชาวปากใต้เลย หรือยังไงก่อนจะมาสามารถนัดหมายผ่านเบอร์โทรหรือว่าทาง ID Line ที่ผมขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมฝาก S560e คันนี้ไว้เท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามช่อง Match Car ของเราไว้ด้วยนะครับรถที่ใช่ราคาที่ชอบที่ Match Car เรามีให้แน่นอนครับวันนี้ผมกัปตันขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ